ครับผมกลับเข้าสู่ช่วง 2 ของรายการหน้าหนึ่งวันนี้ครับคุณโน้ตพานิชนินนครนะครับผู้ช่วยนักข่าวหน้าหนึ่ง
สวัสดีครับ
เมื่อวานน้องโน้ตนี่เข้าเวรทั้งคืน
เข้าเวรกับผม
ครับผม
เข้าเวรทั้งคืนเลยนะก็ตามข่าวเรื่องยาและเวชภัณฑ์นะครับแล้วก็ค่าบริการทางการแพทย์
ใช่ ครับผม
เดลินิวส์เราติดเกาะติดข่าวนี้มานานหลายเดือนนะคุณโน้ตเรื่อง
ใช่ ครับ
ยาของโรงพยาบาลเอกชนนะแล้วก็ค่าบริการทางการแพทย์ที่
ใช่
แพงแพงแพงมาก
แพ งมาก นะเราก็พยายามเสนอข่าวนี้
อืม
จนสุดท้าย น่าจะมีความเคลื่อนไหวแล้วก็ได้ข้อสรุปที่น่าสนใจมากเลยครับเมื่อวานนี้นะฮะที่กระทรวงพาณิชย์นะครับคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์นะครับรัฐมนตรีพาณิชย์นะเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการหรือว่ากกร.นะครับ
ครับผม
อืม
พิจารณาทบทวนรายการสินค้าและบริการประจำปี 2562 นะครับ
ครับ
มีมติสำคัญเรื่องหนึ่งครับให้เพิ่มบัญชีสินค้าควบคุมอีกหนึ่งรายการสินค้าคือยาและเวชภัณฑ์
อืม ครับ
ครับผม
ให้เข้ามาอยู่ในบัญชีสินค้าควบคุมนะฮะแล้วก็เพิ่มรายการบริการทางการแพทย์เข้ามาอยู่ในบัญชีบริการควบคุมด้วยเขาก็
ถูกต้อง อืม
ใช่
เตรียมที่จะเสนอครม.พิจารณาเห็นชอบในสัปดาห์หน้าเรื่องนี้น่าสนใจมากคุณโน้ต
ครับ ใช่คือสาเหตุที่เขาต้องมาพิจารณาเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการร้องเรียนเพราะว่า
อืม
บริการทางการแพทย์เนี่ยแล้วก็ ราคายาต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยแพงมาก
มันแพงนะ
คือในปีหนึ่งเนี่ยมีคนร้องเรียนมาประมาณ300เรื่องต่อปี
โอ้โห
ซึ่งเขาเลยต้องมาเข้ามาควบคุม
ครับ
มาแก้ปัญหาตรงจุดนี้
ครับ
ทีนี้พอเขาเสนอขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็อยู่ในการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีภายในอาทิตย์หน้าแล้วก็
อืม
หลังจากนี้เนี่ยที่ประชุมเขายังตั้งคณะกรรมการอนุกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุด
ครับ
เพื่อพิจารณามาตรการเนี่ยที่จะเข้ามาดำเนินการตรงจุดนะดูแลสินค้ายาและเวชภัณฑ์แล้วก็บริการสินค้าเนี่ยบริการทางการแพทย์เนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็อนุกรรมการนี้ก็ประกอบไปด้วยกระทรวงพาณิชย์
ครับ
กระทรวงสาธารณสุขสมาคมประกันภัย ตัวแทนโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคแล้วก็สุดท้ายคือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตรงนี้จะมาพิจารณาร่วมกัน
ครับ นะก็จะเป็นรวมเป็นคณะกรรมการอนุกรรมการพิจารณานะว่าจะไปจบตรงไหน
ใช่ ครับ ใช่
นะ
ไม่ผมกำลังงงนิดนึงว่าโอเคโอเคมติของกกรใช่
อืม
กกร.
ไหมเขาออกมาแบบนี้โอเคก็เดี๋ยวส่งให้ครมไปตัดสินใจว่าโอเคตามนี้ไหมแ
ครับผม ใช่
ครับ
ครับ
ต่ประเด็นก็คือว่าแล้วมันจะเกิดผลอะไรถ้าเกิดมตินี้ผ่านหมายความว่า
อืม
สมมติคุณกบไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งนี้
อ่า
ด้วยโรคนี้ยาตัวนี้ค่าบริการรักษาทางการแพทย์อย่างนี้ค่าเวชภัณฑ์แบบนี้
ครับ
บิลที่ออกมาเนี่ยมันจะต้องไอราคาพวกนี้จะ
ครับ
อย่างนี้
ถูกกำหนดไว้แล้ว
ถูกต้องเพราะว่า
อ่า
ไอการที่ถูกเข้าไปอยู่ในสินค้าควบคุมเนี่ยก็เหมือนสินค้าอื่นๆเช่นน้ำตาลทราย
ครับใช่
ต้องมีกำหนดราคามาตรฐานไว้
อะไรต่างๆกำหนดราคามาตรฐานนะฮะแล้วก็
อืม
อ๋อ
ที่แน่ๆที่สุดเนี่ยที่ผู้บริโภคผู้ป่วยญาติผู้ป่วยอยากจะได้รับเนี่ยก็คือว่า
อืม
มันต้องถูกลงอะพูดง่ายๆ
ไม่แล้วเราถามได้ก่อนเลยไหมว่าเนี่ยฉันไปหาหมอรักษาโรคไข้หวัดเนี่ยค่าตรวจค่าหมอตรวจเท่าไหร่ค่ายาเท่าไหร่ถาม
อืม
ใช่
ซึ่งเนี่ยตรงเนี้
ก่อนได้ไหม
ใช่
ยเขาจะบอกว่าอยู่ที่การพิจารณาของเนี่ยคณะกรรมการใช่
ของคณะกรรมการกลุ่มนี้ถูกไหม
ใช่นะ
ที่จะระบุมาตรการออกมา
อ๋อ เขาต้องไปกำหนดราคามาตรฐานขึ้นมาแน่เลยถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ แต่ทีเนี้ยเขาหล่นความคิดเห็นน่าสนใจอันหนึ่งเขาก็บอกว่าตอนเนี้ยเขายังตอบไม่ได้ว่าราคายาและเวชภัณฑ์เนี่ยจะลดลงหรือเปล่า
อืม ครับ
อ่ะ
อ้าว
เพราะว่ามันต้องอยู่ที่เนี่ยข้อสรุปของอนุกรรมการ
เอา
เออ
ซึ่งต้องหารือกันอยู่
ไม่ขอโทษถ้าเกิดว่าคุณตั้งคณะกรรมการกันมาแล้วคุณบอกว่าไม่รู้ว่าราคาจะลดลงหรือเปล่า
ใช่ ใช่
แล้วจะทำแล้วจะไปเปลี่ยนทำไมอ่ะ
อืม อืม
ใช่
ถ้ามันแพงขึ้นจะไปเปลี่ยนทำไมอ่ะ
เนาะ
ใช่
เปลี่ยนได้
มันต้องลดลงสิคุณต้องบอกว่ามันต้องลดลงแต่ลดลงเท่าไหร่ไม่รู้
มันต้อง
ใช่
เพราะว่าที่เขาร้องเรียนคือมาสูงเกินจริง
มันแพง
ใช่
สูงเกินจริงหมายความว่าความจริงมันตั้งอยู่อย่างนี้มันสูงเกินจริงเพราะ
เออ
ครับ
นั้นคุณต้องลงมาหรืออย่างน้อยที่สุดไม่ต้องลงต่ำกว่าเกินจริงหรอกให้มันเท่ากับที่มันปกติก็ได้
คืออย่างสมมติไปหาโรงพยาบาล A ไปหาโรงพยาบาล
ใช่
B ไปหาด้วยโรคไข้หวัดเหมือนกันราคามันก็น่าจะต้องเหมือนกัน
ครับ ถูกต้อง
ถูกไหมไม่ใช่โรงพยาบาลนี้ 8,000 อันนี้ 9,000 มันจะค่ายาค่าหมดอะไรก็ตามเนี่ย
ใช่
ค่ายาเนี่ย ไม่ต้องในโรงพยาบาลนะร้านยาข้างนอกเนี่ย
ยังไม่เท่ากันเลย
ยังไม่เท่ากันเลยมันเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้เป็นสินค้าควบคุมไง
ใช่
ใช
บางที่ผู้พวกคนป่วยเนี่ยต้องไปตรวจสอบเองนะที่เราซื้อกันง่ายๆเนี่ยพวกยาแก้หวัดเด็กเลยเนี่ยลูกผมมีเนี่ยผมต้องไปถามเลยแพงกว่ากัน5
อืม
บาท10 บาทมันก็เป็นเงินไงแฟนถูกไหม
ใช่ ทีนี้มันมีนักวิเคราะห์นะเมื่อวานก็คือนางสาวรวีนุชเนี่ยปิยะเกรียงไกรเนี่ยนักวิเคราะห์การลงทุนปัจจัยพื้นฐาน
ครับผม
ครับ
ของไทยพาณิชย์เนี่ย
ครับผม
คือเขาก็บอกว่า ไอตัวยาและเวชภัณฑ์เนี่ยถือว่าเป็นรายได้ที่มีสัดส่วนเนี่ยสูงของโรงพยาบาล
อืม
อ่า
ถึง 30% คือถ้าเกิด รายได้ตรงส่วนนี้ถูกลดลงเนี่ยมันทำให้รายได้โรงพยาบาลเนี่ยลดลงไปด้วย
โอ้ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งลดลงนิดหน่อย
ใช่ซึ่งตรงเนี้ย
ก็พูดยากนะ
เขาบอกว่าจะทำให้กระทบกับรายได้ของเขาซึ่งมันต้องไปหามาตรการให้ลงตัว
เอ อ นะเขาระบุมาเลยครับบอกว่ากรุงเทพดุสิตเวชการลดลง 9%
ใช่ ใช่
อืม
นะฮะ
ครับ
ไปหากันแล้วกันนะว่าบริษัทนี้เขาดูแลโรงพยาบาลอะไร
อ่าอ่า
อืมใช่
นะเราก็ไม่ระบุชื่อโรงพยาบาล
แล้วรายได้ต่อปีผลกำไรเขาเท่าไหร่ลดลง 9%
นะครับ
ใช่
หมายความว่ายังไง
บริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลลดลง 8% นะ
ใช่
อ่า
ครับโรงพยาบาลจุฬารัตน์ลดลง 8% บำรุงราษฎร์ลดลง 4% แต่ว่าคาดว่าจะไม่มีผลกระทบมากเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นโรงพยาบาลระดับ high-end นะก็คือระดับที่
ครับ อืม
ผู้บริโภคมีเงินทั้งนั้นน่ะ
ใช่
เอาพูดง่ายๆคือภาษาชาวบ้านขาดทุน
ไปใช้บริการน่ะ
คนรวย
กำไรนิดหน่อย
นิดหน่อย
ขาดทุนกำไรนิดหน่อย
นะ สมมติกำไรสัก10,000 ล้านก็ขาดจากทุนไปสัก800
ก็
ล้านไม่เท่าไหร่
เออก็เหลือแค่
ครับ
9,000 กว่าล้านเอง
อืม ใช่
เนี่ยฮะแต่ว่าเรื่องนี้ครับนายแพทย์ปิยะสกลสัตยธรนะครับรัฐมนตรีสาธารณสุขนะ
อืม
ครับผม
ครับก็เปิดเผยว่าไอ้เรื่องค่ารักษาพยาบาลแพงเนี่ย
ครับ อืม
ในภาครัฐเนี่ยเชื่อว่ามีการควบคุมที่ดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อืม
โรงพยาบาลรัฐเขามีถึงมีคลินิกนอกเวลา
อืม
อ่ะ
อืม
คลินิกนอกเวลาก็คือว่าเป็นโรงพยาบาลรัฐใหญ่ๆนี่แหละนะครับจุฬารามาธิบดี
ใช่
อืม
ศิริราชพวกนี้แต่ว่าไปเปิดช่วงเย็นไง
ครับผม
แต่
2 ทุ่ม
อ่า
ว่าพวกนี้จะเปิดได้ต้องมีประชาพิจารณ์ก่อนนะ
3ทุ่ม 4 ทุ่ม ต้องมีประจานนะ
ถูกต้อง
ใช่ครับผม
ซึ่งโรงพยาบาลหลักพวกนี้มีอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
อืม
เราจะเห็นเวลาไปโรงพยาบาลตอนสัก 3-4 ทุ่มเนี่ยเขามีพวกนี้อยู่นะเ
อืม ค
ใช่
พราะอะไรเพราะว่าบริการเนี่ยจะดีขึ้นมาหน่อย
รับ
ถูกต้อง
ใช่
คุณหมอก็ต้องจ้างมานอกเวลาราคาก็จะแพงหน่อย
อาจจะอัพราคาขึ้นมาสักนิดนึง
แต่ไม่ต้องรอนานไงเหมือนไป
อ่าใช่
ก็ได้
เข้าคิวปกติ
ใช่
ได้รวดเร็วขึ้นใช่
ใช่
เนี่ยเขาก็เป็นเรื่องที่เขาทำกันอยู่แล้วแต่ว่าคุณหมอปิยะสกลเนี่ยก็บอกว่าเรื่องราคาแพงเนี่ยนะ
ครับ อืม
ก็อาจจะต้องดูว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเขาเหมือนกับประมาณว่า
ใช่
เป็นเรื่องปกติอ่ะ
คือเขาจะบอกว่ามันแพงเหรอจะแนวว่ามันแพงจริงเหรอที่ร้องกันมาเนี่ย
ใช่
ก็แพงนะ <laughs> ผมว่ามันแพงอยู่นะ
ไม่ผมก็ว่าแพงแต่ว่าอย่างที่บอกนะคือเขาต้องไปหาจุดที่ทั้งประชาชน
อืม
อืม
เองก็อยู่ได้แล้ว
ครับ
อืม
ก็ตัวโรงพยาบาลเองก็อยู่ได้
โรงพยาบาลใช่
อืม
ถึงต้องมีคณะกรรมการชุดนี้เข้าไป
ใช่ทีเนี้ยมันอยู่ระหว่าง
แต่ก็
ระหว่างการตกผลึก
ก็คือง่ายตอนนี้ยังไม่จบนะ
อืม
ใช่ยังไม่ตก
เดี๋ยวต้องผ่านครม.เสร็จแล้วดูหลักเกณฑ์ว่าเขาจะกำหนดมาตรฐานราคาอะไรยังไงต่างๆ
ครับผม ใช่
สิ่งที่ คุณหมอปิยะสกลพูดไว้น่าสนใจนะครับเป็นประเด็นนะลองฟังนิดกันนะฮะบอกว่า
อืม ครับ
เรื่องนี้ต้องคุยกันนะแต่ไม่ใช่ลักษณะของการบังคับให้เอกชนต้องตาม
อืม ใช่
อ้าว เพราะค่ารักษาพยาบาลแต่ละแห่งมีหลายอย่างประกอบกัน
อืม
ต้นทุนต่างกันค่าใช้จ่ายต่างกันค่ารักษาไม่ใช่อาหาร แต่สิ่งที่จำเป็นต้องทำคือการประกาศค่าใช้จ่ายให้ประชาชนทราบเพื่อจะได้รู้งบประมาณและเตรียมความพร้อมด้านการเงินอ้าวพูดอย่างนี้หมายความว่า
อืม ครับ
หมายความว่าเอาถ้าเกิดมีผลมาอ๋อเอกชนไม่ต้องทำตามเราก็ได้เหรอ
ก็ได้ก็แค่คุยกัน
อืม
แล้วก็จะไปตั้งกรรมการมาคุยกันทำไมเนี่ย
พูดเหมือนกับว่าคุณหมอปิยะสกลเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขแต่ไปนั่งอยู่ใจกลางดวงใจของผู้อำนวยการโรงพยาบาลเอกชน
ใช่
ไม่คือแกอาจจะพูดในมุมกว้างๆถ้าเกิดจะตีความหมายของแกนะแต่ว่าความหมายของแกเนี่ยมันดูจะลบๆไปหน่อยนึง
ก็จริงๆ
อืม
ดูเหมือนไม่ค่อยเข้าข้างชาวบ้านอ่ะ
ดูเหมือนเข้าข้างโรงพยาบาลเอกชนน่ะคุณหมอปิยะสกลนี่อยู่ศิริราชมาก่อนนะถ้าจำไม่ผิด
ผมต้องบอกเลยว่าที่เรื่องนี้ที่เดลินิวส์เกาะติดมาเนี่ยเพราะว่าเรายึดเราเดลินิวเรายึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก
ครับ อืม ใช่
เราไม่ได้สนใจหรอกว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยจะมีรายได้รับแต่ถ้าประชาชนเขาเดือดร้อนเพราะค่ารักษามันแพงจริงๆคุณก็ต้องไปแก้ปัญหาให้เขาเราก็นำเสนอให้
ครับ
แต่ถ้าสุดท้ายนำเสนอไปแล้วคุณตั้งกรรมการไปแล้วคุณยังบอกว่าโอเคแพงต่อไปเหมือนเดิมเถอะเก็บกันเหมือนเดิมเถอะ
อืม
อืม
ก็ไม่ต้องไปแก้ปัญหาแล้วครับถ้างั้นก็ปล่อยไปอย่างเงี้ย
ใช่มันคาราคาซังอยู่งั้นแหละครับ
อ่ะ